Sakamoto Days ตอน 208 แบบนี้มันดีแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ต่อจากตอนที่เคประกาศไปเนาะ ก็คือการที่ร่างกฎหมายใหม่ขึ้นมา โดยการอนุญาตให้คนสามารถใช้ปืนได้ สามารถใช้ปืนยิงได้ทั้งหมด 3 นัด และในตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเอาจริงๆผมคิดไว้ว่ายังไงก็ชิบหาย ในตอนที่ได้เห็นเคเลือกประกาศเนี่ย คือคิดไว้แล้วว่ายังไงก็ชิบหาย แล้วพอได้ดูแล้วก็ ชิบหายจริงๆแหละ คือจริงๆผมก็ทำทุกอาทิตย์นะ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมถึงไม่ยอมลง แต่ก็อาจจะรู้สึกว่าตอนพูดมันอาจจะยังไม่ดีพอมั้ง <laughs> ก็เลยไม่ลง เปิดมาในตอนแรกเลยเราก็จะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งบนรถไฟ ซึ่งได้เจอกับพ่อหนุ่มที่โรคจิต ซึ่งในเคสแบบนี้มันเป็นเคสที่อาจจะเรียกว่าเราจะได้เห็นบ้างในโซเชียล แต่ความเป็นจริงคือมันเกิดขึ้นแทบจะตลอด ไม่ว่าจะเป็นที่ไทย ญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่าต่างประเทศที่ต่างๆอ่ะ คือมันมีเกิดขึ้นตลอดเว้ย แต่แค่คนที่ถ่ายคลิปทันอาจจะเรียกว่าโชคดีก็ได้ ที่ทำให้เราได้เห็น แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันยังมีอีกหลายที่ มันยังมีอีกเยอะมากกับคนที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งพอมีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายขึ้นมา แต่พอเคร่างกฎหมายใหม่ขึ้นมา โดยการที่อนุญาตให้เราสามารถยิงปืนได้ทั้งหมด 3 นัด โดยที่การยิงทั้ง 3 ครั้งนั้นอ่ะ ไม่ว่าจะใครตายก็ไม่ผิด มันก็เลยตามรูปเลย มันจะว่าไงอ่ะ มนุษย์เรามันก็มีความป่าเถื่อนอยู่แล้วนะ แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ก็คือกฎหมาย เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายคอยค้ำไว้อยู่ เลยทำให้ความบ้าหรือความป่าเถื่อนของคนเราแม่งไม่ได้มากกว่านี้ คนตายก็ติดคุก ทำร้ายร่างกายก็ติดคุก แต่ถ้ามีเงินก็อาจจะออกมาก็ได้ นอกเรื่องแต่พอมันมีกฎหมายนี้ขึ้นมา เราไม่ถูกใจใครเราก็สามารถยิงคนนั้นทิ้งได้เลยอ่ะ เหมือนอย่างเคสในตรงนี้ที่นั่นแหละนะ ไอ้หนุ่มโรคจิตที่พยายามจะมาละลาบล้วงผู้หญิง ซึ่งดูจากที่เธอพูดแล้วก็สีหน้าของเธอเนี่ย น่าจะหลายครั้งมาก หลายครั้งมากๆ ก็เลยเรียบร้อยเลยหนึ่งปั้ง เคสต่อไปก็จะเป็นขับรถบนท้องถนนที่เรียกว่าขับแบบกวนชาวบ้านอะอะไรเงี้ย ซึ่งนั่นแหละมาเลยประโยคนี้ ถ้าตำรวจไม่ทำงานเดี๋ยวตูจัดการให้เอง เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง คนต่อไปมาก็จะเป็นพ่อหนุ่มคนนี้ที่อยู่แผนกช่วยเหลือด้านการดำเนินชีวิต และคนที่อยู่ข้างหน้าพ่อหนุ่มแว่นคนนี้ก็พูดมาว่าส่งเงินมาสิโว้ยจะได้จบๆหน้าที่ของแกคือช่วยคนไม่ใช่หรือไงค่าครองชีพนั้นสูงซะจนตูไม่มีอาจจะกินแล้วเนี่ยพ่อหนุ่มแว่นก็พูดขึ้นมาว่าคุณคุโซตะคุณก็มีรายได้ประจำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับขอโทษนะครับมันไม่ใช่เพราะค่าครองชีพหรอกถ้าคุณไม่แก้นิสัยติดพนันพ่อหนุ่มคนนั้นก็ฮะแปลว่าแกไล่ฉันไปตายหรือไงพ่อหนุ่มแว่นเราก็เลยก็เออสิวะแล้วก็ปังเพราะดันมีไอสวะอย่างแกอยู่นี่แหละคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆถึงได้โดนเข้าใจผิดไงและหน้าต่อมาก็จะเป็นมาตรการเห็นชอบพลเรือนติดอาวุธวันที่ 3 มีประชาชนใช้กระสุนไปแล้ว 0.25% ผู้เสียชีวิต 324,000 คนอันหนึ่งอัตราการก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนรำคาญลดลง 90% เมื่อเทียบกับวันเดียวกันในปีที่แล้วก็คือในส่วนนี้ในส่วนที่ว่ามีผู้เสียชีวิต 324,000 คนเนี่ยซึ่งถ้าเทียบกับปีก่อนในวันนี้ก็คือลดไป 90% คือแบบว่าแค่ต่อให้แบบมึงไม่ชอบขี้หน้าหรือแบบมึงรู้สึกรำคาญมึงก็สามารถยิงเขาได้เลยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าลดไปเยอะขนาดนี้หน้าต่อไปก็จะเป็นตอนที่เคนั่งอยู่เคมันก็ได้พูดมาว่าเมื่อครั้นจะลั่นไกใส่คนอื่นเป็นครั้งแรกนัดแรกจะหนักอึ้งนั่นเพราะมันต้องอาศัยเหตุผลความชอบธรรมที่ควรค่าพอแต่ระหว่างตรงที่เคพูดนี่ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นอีกนะตอนแรกคือ 324,000 ใช่ไหมตอนนี้เพิ่มมาอีก907 คนหน้าต่อไปก็จะเป็นต่อจากเหตุการณ์ที่พี่แว่นยิงตะลุงคนนั้นไปพนักงานคนหนึ่งก็มาแล้วก็ได้ถามพี่แว่นว่าทำไปลงไปอะไรเงี้ยพี่แว่นก็เลยบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยครับไอ้สวอปพักนั้นน่ะเราต้องหาทางเอามาตรการมาใช้ให้เกิดประโยชน์แทนสิครับพี่คนนั้นแกก็พูดว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นสวะหรืออะไรทั้งนั้นแหละสิ่งที่นายทำมันคือการคนนะพี่แว่นแกก็สวนกลับไปเลยว่า1คนจะใช้กระสุน3นัดโดยชอบด้วยกฎหมายยังไงก็ได้ประเทศกำหนดมาแล้วไงครับแล้วคนข้างๆแกก็พูดว่าฉันขอประนามนายฉันขอประนามนายตกเป็นทาสความรุนแรงแบบนี้น่าสมเพชสิ้นดีพอโดนด่าอย่างนี้ในตอนที่ตัวเองสามารถทำอะไรก็ได้แล้วอ่ะก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นและเคก็จะพูดต่อว่าไกของนัดที่2มันช่างเบาหวิวเหลือเกินภาพต่อไปก็จะเป็นนั่นแหละพี่แว่นก็โป้งเข้าที่คนข้างๆไปเลยเคก็ได้พูดต่อว่าเมื่อได้ลั่นกระสุนนัดแรกไปแล้วจะทำให้ความยากในการคนลดลงแบบฮวบฮาบความตระหนักรู้ในความผิดจะลดถอยลงรวมทั้งจะพร้อมลั่นไกด้วยเหตุผลแค่เล็กน้อยจนในที่สุดก็จะไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกแต่อย่างที่เคพูดผมคิดว่าน่าจะจริงนะในนัดแรกอะต่อให้เราเลือกที่จะลั่นไกสติชั่ววูบเพราะด้วยความไม่ทันคิดหรือแม้แต่จะตั้งใจก็ตามแต่ผมคิดว่าการคนในครั้งแรกมันก็ต้องมีความรู้สึกที่ตระหนักคิดอะไรขึ้นมาบ้างปะผมคิดว่านะผมคิดว่ามันต้องมีความรู้สึกตระหนักคิดว่าเอ้ยแม่งคนลงไปแล้วรู้สึกกลัวขึ้นมาที่หลังหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดนัดต่อไปยังยิงได้อยู่มันก็คงอาจจะเรียกว่าเริ่มชินขึ้นไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะเพราะแค่จะต่อยคนผมยังไม่กล้าเลยแล้วก็จะถัดกลับมาที่พี่แว่นที่มีความคิดที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยก็มันถูกกฎหมายนี่หว่ามาละมันมาละสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่ประกาศอะไรแบบนี้และเคก็ได้พูดว่าเมื่อมอบเกราะป้องกันที่เรียกว่าถูกกฎหมายให้จริยธรรมของมนุษย์ก็จะพังทลายลงอย่างง่ายดายด้วยเหตุนี้จะมีมนุษย์ที่เคยปฏิเสธการคนจำนวนหนึ่งถูกเปิดโปงสันดานออกมาและเมื่อนั้นแหละมันก็จะกลายเป็นเหตุผลให้ใครสักคนลั่นกระสุนนัดแรกต่อไปซึ่งก็มีพนักงานอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ควัก ถ้าเกิดผมพูดออกมานี่มันจะเสี่ยงโดน YouTube แบนไหมผมไม่ค่อยรู้ด้วย ควักปากกาออกมา โคตรสิ้นคิดเลยขอเรียกว่าปากกาแล้วกันนะควักปากกามาจ่อที่พี่แว่นแล้วก็ปังซึ่งขอย้อนกลับไปตรงส่วนที่เคพูดตรงนี้นึงเนี่ยไอ้ส่วนนี้แหละจริยธรรมความคิดหรือจุดที่คอยย้ำให้ตัวเองห้ามใจร้อนเกินไปให้คอยคิดตลอดว่าถ้าเกิดมึงยิงคนในมึงผิดกฎหมายนะถ้าเกิดมึงคนในมึงผิดกฎหมายนะแต่ พอกฎหมายมันถูกเปลี่ยนให้สามารถคนได้ความคิดหรือความยั้งคิดความต้องการภายในของตัวเองที่มันถูกกดไว้ด้วยคำว่ากฎหมายเนี่ยมันก็หายไปก็เลยทำให้เป็นอย่างที่เห็นซึ่งตอนนี้ตัวเลขเพิ่มมาอีกหนึ่งก็คือคนล่าสุดเนาะหน้าต่อมาอากิระก็จะพูดว่ามีคนล้มตายไปตั้งขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยเคก็บอกว่าถูกต้องอากิระก็ได้คิดขึ้นมาว่าไม่อยากเชื่อเพียงแค่ได้รับพลังมามนุษย์ป่าเถื่อนขึ้นมาขนาดนี้ได้เลยเหรอและจังหวะนั้นเธอก็ได้วิ่งพรวดเข้าไปหาเคแต่ว่าคุมาโนริก็มาล็อกแขนไว้เนาะล็อกแขนไว้ว่าคิดจะทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าอากิระก็งัดด้วยการแบบเหมือนล็อกข้างหลังนะก็จับทุ่มซึ่งแต่ว่าตอนแรกแรกผมแอบตกใจนิดนึงที่ว่าอากิระจับคุมาโนริทุ่มได้เนี่ยคือคุมาโนริเนี่ย คือผมอาจจะเรียกชื่อเธอยากนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเป็นคุนาโมริอย่างเงี้ยผมอาจจะเรียกง่ายกว่าแต่พอสลับโนะกับมะสลับหน้าหลังกันอะคือแม่งเรียกยากขึ้นมาทันทีเลยแต่นั่นแหละก็คือที่เธอโดนอากิระทุ่มง่ายแน่นอนละถ้าได้เห็นกันมาตลอดเราจะได้รู้เลยว่าอากิระเนี่ยแม่งมีพรสวรรค์ด้านการฆ่าแน่ๆคือแน่นอนว่าเธอมีพรสวรรค์ด้านการฆ่าน้องลีองสักอย่างเนาะแต่ว่าคุมาโนริจะโดนทุ่มได้ง่ายขนาดเนี้ยคือแม่งเป็นไปไม่ได้เลยเอาจริงปะแต่ผมคิดว่าที่โดนทุ่มง่ายๆขนาดเนี้ยอาจจะเป็นเพราะนั่นแหละด้วยความเริ่มสนิทแล้วคุมาโนริเนี่ยเป็นพวกสไตล์ปากแซบก็จริงแต่ไม่เป็นห่วงครอบครัวตัวเองมากคุมาโนริไม่เป็นคนที่เป็นห่วงครอบครัวตัวเองมากๆไม่เรียกว่าห่วงต้องเรียกว่าห่วงอย่างแบบกาคุอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะผมว่าคุมาโนริน่าจะเริ่มสนิทกับอากิระมาบ้างแล้วก็เลยอาจจะแบบมีการผ่อนการ์ดลงอะไรเงี้ยในจังหวะนั้นจังหวะที่ทุ่มคุมาโนริลงไปเสร็จก็วิ่งไปและอากิระก็ได้พูดต่อว่าเปิดโปงความป่าเถื่อนของมนุษย์ออกมาด้วยวิธีการแบบนี้คุณอยากจะทำอะไรกันแน่และเคก็ได้พูดออกมาว่าก็แค่อยากจะคืนมันกลับไปให้เท่านั้นแหละสิ่งที่เคยผลักไสมาให้พวกเราตลอดมานั่นน่ะซึ่งหลังจากตอนนั้นก็จะตัดภาพมาที่โรงเรียน JCC เปิดมาแล้วก็ได้เจอกับนาโอะซึ่งนาโอะก็ได้พูดว่านี่มันชักจะขำไม่ออกแล้วนะสมาพันธ์เป็นอะไรกันไปหมดแล้วญี่ปุ่นจะไปรอดไหมเนี่ยในโลกโซเชียลมีแต่คนพูดถึงแต่เรื่องนี้กันทั้งนั้นเลยอะมายูมันก็ได้พูดต่อว่าว่าแต่ก็เท่ากับว่าออเดอร์กับ X ร่วมมือกันแล้วสินะบ้าบอสิ้นดีเหลือจะเชื่อจริงๆและคาจิก็ได้พูดว่าได้ยินว่า JCC มีแนวทางจะยุติความร่วมมือกับสมาพันธ์ที่นี่จะปลอดภัยอีกถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้และอามาเนะมันก็ได้พูดว่า X บ้าคลั่งกว่าที่คิดไปซะอีกขืนเป็นแบบนี้คงมีคนตายอีกเป็นเบือแน่นัทมันก็บอกว่าเมื่อกี้มันลองให้ AI จำลองดูแล้วผลลัพธ์คือในระยะเวลา1สัปดาห์ประชากรจะล้มตายไป 9% ว่ากันโดยทั่วไปเส้นตายที่ประเทศชาติจะล่มสลายอยู่ที่ 10% และนัทมันก็พูดว่าว่าแต่ทำไมถึงเลือกใช้วิธีการนี้กันนะถ้าแค้นประชาชนนักก็ไปไล่กันเองสักก็สิ้นเรื่องเจตนาของ X มันคืออะไรกันแน่และจังหวะนั้นรุ่นพี่ของนัทได้เอาของมาให้ซึ่งมันก็คือปืนที่คอยแจกจ่ายให้ประชาชนซึ่งไอ้ปืนนี้ดูจากที่อามาเนะกับมาฟุยุพูดอ่ะมันคือปืนก๊อกทั่วไปแล้วก็มีคู่มืออะไรมาให้ครบเลยซึ่งแน่นอนล่ะถ้าเกิดจะให้มันก็ต้องมีคู่มือเนาะเพราะว่าต่อให้เป็นคนธรรมดาเราก็สามารถไปฝึกยิงปืนที่สนามได้ใช่ไหมล่ะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะสนใจเรื่องพวกนี้ไงเพราะฉะนั้นการที่มีคู่มือให้ก็ปกติแล้วมั้งแต่ว่าที่เจ๋งกว่าคือแม่งสามารถสั่งพัสดุมาส่งได้นี่แหละแต่ว่านัทมันก็บอกว่าถ้ายื่นคำขอไป ก็จะได้นะแต่ว่ามันโคตรยุ่งยากเลยซึ่งน่าจะเป็นการกรอกข้อมูลนั่นแหละแต่ว่าปืนแต่ละกระบอกมันมีการให้พิสูจน์อัตลักษณ์ด้วยนะแล้วพอนัดมันพิสูจน์อัตลักษณ์เสร็จมันก็ได้ลองยิงดูแล้วมันก็คิดขึ้นมาว่าเข้าใจละนัดที่4จะมีกลไกล็อกสินะก็คือแม่งเล่นยิงทีเดียวหมดเลย <laughs> แล้วเหมือนนัดมันก็นึกอะไรขึ้นมาได้ก็คือปืนเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าปกติคือมันบอกว่าดูจะหนักไปนิดนึงแฮะแต่ว่านาโอก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะคือถ้าเทียบกับของเล่นกับของที่ได้รับมาจากสมาพันธ์เนี่ยมันคือน้ำหนักมันดูไม่ต่างกันและจังหวะนั้นนัดมันก็เลยแงะออกแล้วนัดมันก็ได้บอกว่าเจอแล้วนี่ไงมันหนักเพราะไอ้นี่แหละแล้วก็มีคนพูดขึ้นมาว่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแค่ไม่กี่กรัมเองนะซึ่งอันนี้ดูแล้วน่าจะเป็น <laughs> ของนาโอนะแล้วรุ่นพี่ก็ได้พูดขึ้นมาต่อว่านัสกิมันนั่งสร้างอาวุธมาไม่รู้กี่พันชิ้นทุกวี่ทุกวันก็เลยรับรู้ความผิดปกติของน้ำหนักเพียงเล็กน้อยได้ไงล่ะ <laughs> และนาโอก็ได้พูดขึ้นมาว่าหูยนี่เหรอ top ของแผนกผลิตยุทโธปกรณ์และมาฟุยุก็ได้ถามว่ามันคืออะไรนัทก็บอกว่ามันคือโมดูลสำหรับควบคุมจากระยะไกลทำให้สมาพันธ์ควบคุมปืนกระบอกนี้ผ่านทางชิป IC ได้ไงล่ะทั้งการอ่านข้อมูลพิกัดนับจำนวนกระสุนรวมทั้งล็อกตัวปืนและนาโอะก็ได้พูดขึ้นมาว่าควบคุมจากระยะไกลเหรออามาเนะก็บอกเลยว่าและนัทก็เลยพูดขึ้นมาว่าเราอาจจะมีทางหยุดการก่อการร้ายครั้งนี้ได้ไม่สิเราต้องเป็นคนหยุดพวกมันให้ได้ต่างหาก และนาโอะก็ได้บอกว่ารุ่นพี่นายก็เทพไม่หยอกเนาะ <laughs> มาจูบอกว่านี่เธอหยุดเลยนะโอเคแต่ว่าผมแอบสงสัยนิดนึงกับไอตัวควบคุมจากระยะไกลเนี่ยคือไอตัวโมดูลที่มันสามารถควบคุมจากระยะไกลได้เนี่ยมันบอกว่าคอยควบคุมปืนนี้ผ่านทางชิป IC ใช่ไหมคือการอ่านพิกัดข้อมูลนับจำนวนกระสุนรวมทั้งล็อกตัวปืนด้วยแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่ามันนับจำนวนการตายยังไงเพราะว่าเวลามันดู real time เลยไงประเด็นอะอย่างจังหวะตอนที่พี่แว่นโดนยิงอย่างเงี้ยตัวเลขมันก็ขึ้นเหมือน real time เลยนะเพราะถ้าเกิดว่าเอาตามข่าวหรือแบบมีคนเรียกตำรวจแจ้งตำรวจอะไรเงี้ยอาจจะรู้จากตอนนั้นก็ได้นะแต่พอเห็นตัวเลขตอนนั้นมันดูเหมือน real time เลยไงก็เลยแอบงงนิดนึงว่าเออแม่งมันรู้ได้ไงว่าใครโดนยิงตอนไหนเพราะว่าต่อให้ถ้าเกิดคิดว่านับจากจำนวนการยิงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ชัวร์ว่าจำนวน3นัดที่ยิงไปมันจะเป็นการฆ่าคนไงโอเคในตอนนี้เหมือนเราจะมีความหวังขึ้นมานิดนึงเหมือนเราจะมีความหวังในการแก้ไขสถานการณ์นี้ขึ้นมานิดนึงโดยลูกพี่สุดฮอตสุด popular ของเราเหมือนผมเห็นมีช่องนึงทำเกี่ยวกับ side story อะไรเงี้ยเกี่ยวกับที่อาจารย์แกคอยเขียนไว้แต่ละตัวละครใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนนัทนี่มันค่อนข้างฮอตเลยป่ะเออเหมือนนัทมันค่อนข้างฮอตเลยนะใน JCC อ่ะสงสัยดูจากตรงนี้แล้วสงสัยน่าจะฮอตจริงแต่นึกถึงอากิระแล้วขอย้อนกลับไปตรงอันนั้นนิดนึงย้อนกลับไปอาทิตย์ก่อนก็คือหลังจากที่ซากาซังได้รู้ว่าเมียปลอดภัยแล้วเนาะก็จะตัดฉากไปที่เคใช่ไหมซึ่งในจังหวะนั้นอ่ะอยู่ๆก็เหมือนมือของเคจะพุ่งเข้ามาแทงตัวเองอ่ะแล้วเคก็ได้บอกว่าริโองโกรธน่าดูเลยสินะแต่ว่าจังหวะนั้นที่มันน่าสนใจก็คือมันเหมือนกับว่าริโองอาจจะแย่งสิทธิ์การควบคุมมาไม่ได้แล้วอ่ะมันดูเหมือนริโองไม่มีสิทธิ์ในการกลับมาควบคุมร่างนี้เลยซึ่งไอ้แบบนี้แหละที่มันน่ากลัวแล้วก็กลับมาตอนนี้ก่อนคือนั่นแหละสิ่งที่มันน่ากลัวมันเริ่มแล้วก็คือการที่เคประกาศเนาะว่าให้ประชาชนสามารถใช้กระสุนสามนัดนี้ได้โดยที่ไม่มีการผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและผลลัพธ์มันก็เหมือนจะออกมาตามที่เคต้องการเลยและผมคิดว่าหลังจากนี้มันจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆแต่การที่จะไปเอาปืนเนี่ยมันคือด้วยความสมัครใจไงมันคือความสมัครใจของเจ้าตัวที่ว่าจะไปเอาไหม เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะไปเอา และเหมือนมันก็ไม่ได้จำกัดอายุในการไปเอานะมันก็ไม่ได้จำกัดอายุในการไปเอา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ต้องมีพวกเด็กคือพวกวัยรุ่นไม่ต้องไปเอาแน่ๆ ถ้าในวัยผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะยากหน่อยในการตัดสินใจที่จะใช้ปืนในการยิง คิดว่ายากหน่อยที่จะตัดสินใจในการใช้ปืน เพราะว่าอย่างกรณีแบบนี้คือผู้หญิงคนนี้ที่ถูกไอ้เวรนั่นมานั่งข้างๆอ่ะ อันนั้นคือพูดว่าหลายรอบใช่ไหมล่ะ ก็คืออาจจะเรียกว่าเหลืออดแล้ว แล้วด้วยความที่พอแม่งมีอาวุธอยู่ในมือ โดยที่การแบบถ้ามึงยิงนัดเนี้ยมึงไม่ผิดกฎหมายอ่ะ มันเลยทำให้เธอลั่น หรือแบบพี่แว่นที่ดูแลทำงานพวกนี้คือมันต้องเป็นงานที่รับฟังลูกค้า ไม่ว่าจะลูกค้าจะด่าเรายังไงก็ตามแต่เราต้องรับฟัง เราไม่สามารถเถียงลูกค้าได้ ลูกค้ามันคือพระเจ้าอารมณ์นั้นใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเก็บสะสมความเครียดอ่ะมันคือเรื่องปกติเลยเว้ย มันคือเรื่องที่เข้าใจได้ ถ้าเกิดเขาจะเก็บสะสมความเครียด แต่เพราะมันมีปืนขึ้นมา และเพราะมันมีกฎหมายที่ว่ามึงสามารถได้โดยไม่ผิดกฎหมายเลยทำให้เขาตัดสินใจลั่นไกออกไป หรืออย่างเคสที่2ก็เหมือนกัน ดูจากคำพูดก็คือเกิดหลายรอบ และประโยคคำพูดนี้โดนใจกูเหลือเกิน ในเมื่อตำรวจทำอะไรไม่ได้ กูทำเองเนี่ย <laughs> โดนใจจัด แล้วผมคิดเลยว่าพวกวัยรุ่นแม่งน่าจะหนักกว่านี้อีก ผมว่าส่วนใหญ่ได้มาจากวัยรุ่นแน่ๆ เพราะว่าในช่วงวัยรุ่นนี่มันคือช่วงที่เราไม่รู้จักการยั้งคิดยั้งทำอยู่แล้วอ่ะ มันเป็นช่วงที่เรากำลังเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ มันเป็นช่วงที่เรากำลังจะเติบโต มันเป็นช่วงที่เรากำลังจะได้ลองในหลายสิ่งหลายๆอย่าง เราจะไปทางไหน เราจะเป็นยังไง มันก็ถูกตัดสินกันในช่วงนี้แหละ ส่วนใหญ่อะนะ เพราะบางคนต่อให้ผ่านช่วงนี้ไปแล้วก็อาจจะกลับตัวได้ แต่ส่วนใหญ่อะมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเรียกว่าเป็นช่วงวัยที่เลือกอนาคตของตัวเอง แต่ว่าความเป็นจริงอะเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เรื่อยๆแหละ ต่อให้อายุมากขึ้นไปแล้วก็ตามแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเลขแม่งจะขึ้นอีกเยอะแน่ อย่างต่ำ 200,000 ต้องมี ไม่แน่ตัวเลขอาจจะติดไปขึ้นล้านก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้แม่งคือหลังจากที่เคประกาศไม่นานเองนะ รวมๆก็น่าจะประมาณวันหนึ่งได้มั้ง แล้วถ้าเกิดผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย แม่งตัวเลขจะขึ้นไปขนาดไหนอะ มันก็เลยนั่นแหละนะ กฎหมายมันเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าเกิดไม่มีกฎหมายคนเราก็จะทำอะไรตามใจชอบ เพราะถึงแม้ว่าในทุกวันนี้ต่อให้มีกฎหมายบางทีกฎหมายก็ไม่สามารถเอาชนะเงินได้ก็ยังมีเลย ถูกไหมล่ะ เพราะต่อให้มีกฎหมายบางทีคนเราแม่งก็ยังทำเหมือนเดิม ก็ยังมีข่าวให้เห็นในทุกๆวัน และผมเชื่อว่าต่อให้ไม่มีในข่าว ทุกวันนี้มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอด อุบัติเหตุ ความประมาท ยัดเงิน มันเกิดขึ้นอยู่ตลอด แต่แค่เราได้เห็นข่าวแค่บางครั้ง แต่ในความเป็นจริงนอกข่าวมันก็ยังมีเกิดขึ้นตลอด แทบจะตลอดเวลา นั่นแหละ พอยิ่งไม่มีกฎหมายมันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก พูดแล้ว ผมอยู่ฝั่งเอกแล้วกัน แต่ว่าเราก็ได้รู้แล้วว่าในปืนมันมีชิปอยู่ใช่ไหม ซึ่งในชิปเนี้ยมันเป็นชิปควบคุมระยะไกลในการคอยสั่งการควบคุมชิปไม่ให้ยิงเกิน4นัด เพราะว่าพอยิงถึงนัดที่3แล้วชิปมันก็จะสั่งการให้หยุดทำงานในนัดที่4ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเรามีใครอยู่ล่ะฝั่งเราอะเรามีพ่อหนุ่มวิศวกรสุดฮอตของเราอยู่อะเพราะฉะนั้นน่าจะจัดการได้ ซึ่งสิ่งที่น่าจะทำผมคิดว่าน่าจะเป็นนั่นแหละ แทรกแซงชิปสิทธิ์สั่งการอะไรเงี้ยเพื่อ ที่จะเอามาให้เป็นฝั่งตัวเอง จะได้สั่งชิปให้หยุดการทำงานของปืนทั้งหมด แต่ว่ากฎหมายก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ต่อไปหลังจากจัดการนี้เสร็จก็ต้องเป็นหน้าที่ของซากาซังนั่นแหละ ซึ่งซากาซังในตอนนี้แย่ฮะ พูดได้แค่ว่าแย่เลยซากาซังในตอนนี้อาการอะขอนอกเรื่องไปที่ก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะเรื่องของซากาซังคือนั่นแหละอย่างที่เห็นว่าอาวีซังกับรูปลอดภัยแล้ว เพราะว่าซากาซังแก building บ้านเพิ่มbuilding บ้านเพิ่มนิดหน่อยคือการสร้างหลุมหลบภัยขึ้นมา เพราะว่าจริงๆก็ควรทำแหละ เพราะว่าจะมีใครมาตั้งใจมาลอบสังหารซากาซังตอนไหนก็ไม่รู้ ถึงแม้มันจะมีกฎก่อนหน้านี้ที่ว่าห้ามยุ่งกับคนธรรมดาห้ามยุ่งกับคนที่แบบไม่ใช่เป้าหมายในการฆ่าอะไรเงี้ยมันก็ยังทำให้อาวีซังปลอดภัยอยู่ แต่ว่าหลังจากแก้กฎใหม่แล้ว กฎหมายเปลี่ยนไปมันก็ทำให้อันตรายมากขึ้น ซึ่งแม่งก็เกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าผมแอบผิดคาดนิดนึง ผมคิดว่านากุโมะจะไปช่วย แต่ไม่ใช่ นากุโมะไม่ได้ไปช่วย ที่รอดได้เพราะว่าทำใต้ดินไว้อยู่แล้ว ผมก็เลยนั่งนึกอยู่ว่านากุโมะมันไปไหน อยู่ตรงนี้ก็ไม่อยู่ ตรงที่เขานัวกันมันก็ไม่อยู่ ก็เลยนึกอยู่ว่ามันไปไหนของมัน ซึ่งเอาเป็นว่าช่างมันไปก่อนเรื่องนั้นนะนั่นแหละซากาซังหลังจากที่ได้เห็นว่าปลอดภัยแล้วเนาะ แต่ว่าหลังจากตอนนั้นนิดนึงซากาซังก็วูบลง เพราะว่าวินาทีที่เห็นระเบิดอ่ะเหมือนใจแม่งคิดไปแล้ว เหมือนใจแม่งคิดไปแล้ว เหมือนใจตัวเองแม่งคิดไปแล้วว่าอาวีซังตายแล้ว ซึ่งโยซึมุระซังเนี่ยก็พูดขึ้นมาเนาะว่าทาโร่ซังเนี่ยไม่ไหวแล้ว ซึ่งมันเป็นอาการคล้ายๆกับพวกนักฆ่ามือใหม่ที่อาจจะไม่เหมาะกับวงการนักฆ่าอาจจะไม่เหมาะกับการฆ่าคนอะไรเงี้ย ซึ่งซากะซังอ่ะแน่นอนว่าการฆ่าคนเขาฆ่ามาเยอะมากใช่ไหมล่ะ แต่ทาโร่ซังเขามือไม่ได้เปื้อนเลือดมาหลายปีแล้วอ่ะ มันเลยทำให้นั่นแหละ ก็เลยวูบไป ซึ่งเอาจริงก็เป็นห่วงอาการทาโร่ซังเหมือนกันตอนเนี้ยก็คืออาจจะต้องให้ทาโร่ซังได้พักก่อน ซึ่งตอนได้เห็นโยซึมุระซังพูดก็รู้สึกน้ำตามันจะซึมไงไม่รู้เนาะทาโร่ซังเราลาวงการไปแล้วทาโร่ซังเราแค่ต้องการชีวิตธรรมดา ไม่ใช่ชีวิตที่หรูหราอะไรทาโร่ซังแค่อยากจะเปิดร้านเล็กๆสักร้านหนึ่งอยู่กับอาวีซังอยู่กับลูกสาวให้เขาต้องการแค่นั้นเลย ทาโร่ซังต้องการแค่นั้นเลยอะแม่งก็เลยแบบน้ำตาซึมตอนอ่านอะคือแบบว่าอยู่ๆชีวิตแม่งก็โดนลากกลับมาในวงการเนี่ยแต่ก็ถ้าให้ไปสู้ก็น่าจะไหวอยู่ และอีกอย่างคือมีโยซุมุระซังคินากะน่าจะคอยแบบเป็นคู่มือให้ซ้อมได้อยู่ น่าจะมี2คนนี้เป็นคู่มือให้ซ้อมในการดึงฝีมือกลับมาได้ รุ่นโตสักอย่างใช่ไหมล่ะนั่นแหละซึ่งอาทิตย์ต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งทาโร่บ้าง น่าจะได้เห็นฝั่งทาโร่แต่ว่าตอนนี้ให้ทาโร่ซังเขาได้พักก่อนเรื่องฝึกเรื่องหาวิธีจัดการกับเคเอาไว้ที่หลังให้ทาโร่ซังได้พักก่อนตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วทาโร่ซังอ่ะแต่ว่าจริงๆนั่นแหละผมบอกไปตอนต้นว่าผมถ่ายทุกอาทิตย์แต่ว่าไม่ได้ลงคือจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะทำเรื่องนี้แต่ว่าเห็นไหนๆก็มังงะมันถึง200ตอนไงถือว่าเป็นทำแบบเฉลิมฉลองให้อาจารย์แกไปด้วยแต่หลังจากนั้นมานิดนึงก็เลยคิดว่าอ่ะทำสักหน่อยแล้วกันแล้วก็ทำมาเรื่อยทำมาเรื่อยๆแต่ผมก็ดันไม่ลงซึ่งเหตุผลที่ไม่ลงก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันวิธีการพูดมันอาจจะไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ซึ่งมีเรื่องนึงที่ผมรู้สึกเสียดายเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ลงก็คือตอนนี้คือชัดเจนแล้วว่าออเดอร์กับ X ร่วมมือกันก็เลยแบบมีการพูดคุยไปนิดนึงเกี่ยวกับ ฝั่งนี้กับฝั่งนั้นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอาทิตย์หน้า Sakamoto Days อาจจะมีการพูดคุยในส่วนนี้ก็ได้ถ้าเกิดทั้งสองกลุ่มมาเจอกันใครจะชนะหรืออะไรเงี้ยใครจะแบบมีโอกาสชนะมากกว่ากันไม่แน่อาทิตย์หน้าอาจจะคุยก็ได้เอาเป็นว่าไว้เจอกันในอาทิตย์หน้าครับ จ้ะ
We can We can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.